มีคำยืนยันจากนายแบงค์มาฝากนะครับว่าการปรับใช้บัญชีราคาประเมินใหม่เนี่ยจากทางกรมที่ดินและก็กรมธนารักษ์ไม่ได้มีผลแต่อย่างใดครับต่อการขอสินเชื่อในการกู้เงินซื้อบ้านซื้อทาวน์เฮาส์หรือว่าซื้อคอนโดครับ ทางผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ของกรุงศรีอยุธยาคุณวิชิตพยุหนาวีชัยบอกนะครับว่าการปรับราคาประเมินใหม่ไม่ได้มีผลต่อการปล่อยกู้และก็ราคาบ้านด้วยเพราะว่าตอนนี้ผู้ประกอบการ โครงการต่างๆมีการปรับขึ้นราคาบ้านไปก่อนหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับและการปรับขึ้นราคาที่ดินครั้งนี้จะส่งผลให้การจัดเก็บรายได้ของกรมที่ดินมีมากขึ้นเท่านั้นเองโดยทางธนาคารยืนยันครับว่าจะพิจารณาการให้เงินกู้โดยอิงจากราคาซื้อขายเป็นหลักกรณีเป็นบ้านใหม่ที่ซื้อจากโครงการไม่ได้อิงจากราคาประเมินนะครับซึ่งการประเมินราคาที่ดินใหม่ครั้งนี้ก็เลยไม่มีผลต่อลูกค้าที่กู้เงินซื้อบ้านใหม่ของแต่ละโครงการแต่อย่างใดซึ่งการให้กู้เนี่ยอันดับแรกธนาคารจะพิจารณาจากเงินเดือนลูกค้าและความสามารถในการชำระหนี้ก่อนโดยคำนวณจากราคาซื้อขายบ้านจากนั้นค่อยพิจารณาสินทรัพย์ค้ำประกันต่อไปนะฮะ นี่เพราะฉะนั้นก็ไม่มีผลท่านก็ซื้อได้ตามปกติเพราะว่าส่วนใหญ่ราคาตลาดยังไงก็สูงกว่าราคาประเมินอยู่แล้วนะครับ
อ่าไหนๆพูดถึงเรื่องแบงค์แล้วนะคะดูเรื่องของเงินกู้แล้วมาดูเงินฝากกันหน่อยคุณมนายปรากฏว่าแบงค์ชาติบ้านเราเนี่ยคงดอกเบี้ยนโยบายอยู่ในอัตราเดิม
ครับ อืม
สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
มาสักพักนึงแล้วนะประชุมมา
ครึ่งปีได้แล้วมั้ง
กี่นัดกี่นัดเนี่ยก็ไม่เคยปรับเปลี่ยนนะคะทีนี้เนี่ยพอคงแบบนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะต้นทุนของผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม
เออ
เอส เอ็ม อี หรือใครที่กู้ยืมเงินอยู่เนี่ยแน่นอนว่าต้นทุนคุณไม่เพิ่มเพราะว่าดอกเบี้ยไม่ได้มีการปรับนะคะแต่ว่าผู้ที่ฝากเงินอยู่เนี่ยสิโดยเฉพาะใครที่ฝากประจำหรือฝากเป็นแบบลักษณะของบันไดก็รอลุ้นนะเอ๊ะดอกเบี้ยแบงก์ชาติจะประกาศขึ้นไหมถ้าขึ้นแล้วเงินฝากเนี่ยจะขึ้นตามหรือเปล่าดอกเบี้ยเงินฝากปรากฏว่าไม่ได้ขึ้นตามเพราะว่าแบงก์ชาติไม่ได้ปรับนะคะก็เลยทำให้การแข่งขันเนี่ยมันดูอืดๆไปสำหรับเงินฝากประจำทีนี้เนี่ยธนาคารพาณิชย์เนี่ยเขาก็มาแข่งกันในส่วนของเงินฝากออมทรัพย์นะคะ
ครับ อืม อ
ปกืติเนี่ยถ้าเราฝากเงินเนี่ยเงินฝากออมทรัพย์ธรรมดาเนี่ยดอกเบี้ยจะได้น้อยนะคุณโมไน
ม ศูนย์จุดเจ็ดห้า อีกมั้งน้อยมากแทบไม่มีผลต่อความมั่งคั่งเลยอะ
ไม่ถึงบาท ใช่ไม่ถึงไม่ถึงบาทเลยเจ็ดสิบห้าสตางค์นะคะประมาณสามสลึงหรือเปล่านะคะ
ฮะ เออ
ทีนี้เนี่ยพอเงินไปแช่ไว้เยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ผลตอบแทนเนี่ยได้น้อยด้วยนะคะเขาก็เลยมีการคิดผลิตภัณฑ์เงินฝากเงินฝากออมทรัพย์พิเศษขึ้นมา
ครับ อื
นะคะซึ่งในช่วงที่ผ่านมาหลายคนเนี่ยก็คงเคยจะไปฝากกันบ้างแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีทุกธนาคารเลยและอย่างธนาคาร
ม
ซี ไอ เอ็ม บี เองเนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสภาพคล่องเนี่ยค่อนข้างจะตึงตัวนะคะเขาก็เลยมีการออกผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์พิเศษมาแข่งกับแบงก์อื่นๆบ้างนะคะแต่ละแบงก์ก็จะมีการกำหนดเงื่อนไขแตกต่างกันไปนะคะถ้าหากว่าคุณฝากประจำปกติเนี่ยคุณจะถอนเนี่ยมันถอนไม่ได้นะถ้าคุณถอนปุ๊บเนี่ยดอกเบี้ยคุณไม่ได้เลยนะคะเงินฝากออมทรัพย์พิเศษนี่คือได้ดอกเบี้ยสูงแต่ว่าคุณถอนได้แต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละธนาคารนะคะว่าให้คุณถอนเดือนหนึ่งกี่ครั้งอย่างทางด้านของ
ครับ
ซี เอ็ม บี เนี่ยล่าสุดทางผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสสายบริหารเงินนะคะคุณสุธีโลโสพลนกุลเนี่ยท่านบอกนะคะว่า แนวโน้มของบรรดาผู้ใช้บริการเนี่ยหันมาฝากออมทรัพย์พิเศษกันค่อนข้างจะเยอะนะคะเพราะว่า อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำเนี่ยคืออยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดห้า
อืม
นะคะอยู่ที่สักประมาณ สองจุดห้า นะคะขออภัย สองจุดห้า สำหรับ ซี ไอ เอ็ม บี แต่ว่าเงินฝากออมทรัพย์พิเศษของเขาอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ก็คือจะมากกว่าเงินฝากประจำนั่นเองนะคะแต่ว่าสภาพคล่องเนี่ยมันจะมีสูงกว่านะคะก็เลยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาออกมาใหม่แล้วก็จะหมดเขตให้ไปฝากเงินออมเงินกันเนี่ยวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะข้อดีของออมทรัพย์พิเศษอีกข้อหนึ่งก็คือผลตอบแทนที่คุณมนายได้มาถ้าหากว่าคุณมนายเอาเงินสมมติ สามล้านบาทไปฝากออมทรัพย์พิเศษเนี่ยถ้าหากว่าดอกเบี้ยที่คุณได้มาทั้งปีไม่เกิน
ครับ
สองหมื่น บาทต่อบัญชีเนี่ยคุณไม่ต้องเสียภาษี
โอ้โห
แต่ถ้าหากคุณฝากประจำเนี่ย ตั้งแต่ สิบ บาทแรกหรือบาทแรกเนี่ยคุณต้องเสียเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เหรอดอกเบี้ยที่ได้มาต้องเสียภาษีอีก
หักไปเลย ใช่ก็เลยทำให้เงินฝากของออมทรัพย์พิเศษเนี่ยเติบโตนะคะแล้วทุกธนาคารก็นำมาเป็นกลยุทธ์ในการที่จะเรียกบรรดาผู้ออมเงินหรือใครที่มีเงินมากๆแช่อยู่ในออมทรัพย์ธรรมดานี่แหละเจ็ดสิบห้าสตางค์อ่ะคุณแช่อยู่เจ็ดสิบห้าสตางค์บัญชีธรรมดาออมทรัพย์คุณโยกมาตรงนี้ไหมมีสภาพคล่องกว่าคุณได้ดอกเบี้ยมากกว่านะคะก็ถือเป็นการแข่งขันของธนาคารพาณิชย์นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยบรรดาธนาคารพาณิชย์เนี่ยเขานิยมที่จะขายตั๋ว
อืม
บี อี กันนะคะแต่ว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการจัดเก็บของแบงก์ชาตินะคะก็ทำให้ตอนนี้เองเนี่ยความนิยมของตัว บี อี เนี่ยก็เริ่มที่จะลดลงนะคะอย่างทั้งระบบเนี่ยลดลงมาเหลือเพียงแค่ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจากเดิมเนี่ย สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะส่วนสินเชื่อต่อเงินฝากรวม บี อี ของระบบเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าขยายตัวตามมาตรการสินเชื่อที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ
ใช่ฮะเรื่องตั๋ว บี อี นี่ถือว่าชัดเจนนะครับตั้งแต่รัฐบาลเนี่ยออกพรกที่เกี่ยวข้องกับการโอนหนี้ที่จะมีการไปชำระดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นของทางกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินแล้วก็ไปให้เก็บค่าตงหรือว่าค่าธรรมเนียมจากฐานเงินฝาก
อืม
ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เก็บในอัตราเดียวกันกับตั๋ว บี อี ด้วย ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ต้นทุนจะเป็นเงินฝากหรือว่าตั๋ว บี อี เนี่ยเท่ากันแต่ว่าตั๋ว บี อี ไม่ได้รับการคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะครับก็เลยจะเห็นได้ว่าระยะหลังๆเนี่ยธนาคารพาณิชย์ไม่ค่อยจะแข่งกันออกตั๋ว
อืม
บี อี แล้วคือแทบจะหายไปเลยนะตอนนี้ก็มาแข่งกันเรื่องของเงินฝากเป็นหลักโดยเฉพาะเงินฝากออมทรัพย์อย่างคุณธนวันว่าไปก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งช่องทางการออมเงินที่ดูแล้วน่าจะดีกว่าและผลตอบแทนเนี่ยแทบจะไม่ได้แตกต่างกันแล้วกับตั๋ว
ค่ะ
บี อี ในปัจจุบันนะฮะ
ค่ะก็บริหารจัดการกันให้ดีนะคะสำหรับเรื่องของออมทรัพย์พิเศษนะคะ
ฮะ อ่ะมาดูเรื่องการลงทุนกันบ้างคุณธนวันครับอันนี้ก็น่าตื่นตาตื่นใจไม่แพ้กันนะครับกับบริษัทยักษ์ใหญ่ขายสินค้าตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบของบ้านเราอย่างทางเครือสหพัฒน์นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้มีความชัดเจนมากขึ้นครับในการไปลุยลงทุนที่ประเทศพม่ามีความคืบหน้าตามลำดับทางคุณสันติวิลาศักดานนท์นะครับกรรมการบริหารของสหพัฒนาอินเตอร์โฮลดิ้ง เขาบอกว่าณปัจจุบันนี้เครือสหพัฒน์ได้เสนอแผนการลงทุนไปยังรัฐบาลของพม่าเรียบร้อยแล้วครับเบื้องต้นคิดว่าต้องใช้เงินลงทุนประมาณ สองพัน ล้านบาทแต่ว่ารูปแบบของการลงทุนจะเป็นการลงทุนร่วมกับนักลงทุนรายใหญ่ในประเทศพม่าตอนนี้ติดอยู่นิดเดียวฮะก็คือรอรอความคืบหน้าด้านกฎหมายแล้วก็ข้อกำหนดของรัฐบาลพม่าก่อนที่เขาจะเปิดให้นักลงทุนต่างชาติเข้าไปลงทุนคิดว่าประมาณสักเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ก็น่าจะได้ข้อสรุปนะครับเพื่อเข้าไปลงทุนพัฒนาพื้นที่ได้ทันทีและพื้นที่ที่เขาบอกว่าจะเข้าไปลงทุนก็จะกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ทำเลก็ดีฮวงจุ้ยน่าจะดีมากเพราะว่าติดอยู่กับแม่น้ำด้วยนะฮะและถือว่าเป็นทำเลที่คุณสันติบอกเลยว่านักธุรกิจที่ร่วมทุนกับสหพัฒน์ก็เป็นเจ้าของสัมปทานเองก็น่าจะมีโอกาสทั้งทางด้านของโลจิสติกที่ดีขึ้นรวมถึงทางด้านอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่ที่สามารถนำมาใช้ได้ด้วยเหมือนกัน นี่นะฮะ
แต่ละอุตสาหกรรมก็อยากจะไปลงทุนในประเทศพม่ากันทั้งนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการขยายการลงทุนไปต่างประเทศนะคะมาปิดท้ายในช่วงของ
ครับ
Marketing กวนกันหน่อยคุณโมไนในช่วงบอลยูโร สองพันสิบสอง ที่ผ่านมาคุณไปเชียร์บอลที่ไหน
เชียร์บอลที่บ้านไม่ได้เหรอดูแปลกไปใช่ไหม
ต้องถามก่อนว่าคุณเชียร์ทีมอะไร
อิตาลีที่แพ้ไปนี่แหละ
อิตาลีที่แพ้ไปนะคะทีนี้เนี่ยเวลาเชียร์เนี่ยเชียร์คนเดียวมันอาจจะไม่มันไงมันต้องไปเชียร์ในสถานที่ที่มีคออิตาลีเหมือนกัน
เออ อ๋อ
เวลาที่แบบเตะเข้าเนี่ยมันจะได้เฮพร้อมๆกันหรือเวลาที่เสียประตูเนี่ยก็ร้องไห้ไปพร้อมๆกัน
มีคนซับน้ำตาให้ด้วย
ใช่นะเขาบอกว่านี่แหละเป็นที่มาที่ไปของการก่อตั้ง SPORTsBAR เป็นสถานที่ที่รวบรวมคอกีฬาที่เป็นคอเดียวกันนะคะแต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปหาคำตอบกันในช่วงของ
อืม ฮะฮะ
Marketing กวนนะคะแล้วก็ช่วงนี้เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันก่อนผมไปเดินแถวแถวทองหล่อสุขุมวิทเอ็มโพเรียมพารากอนซึ่งเป็นย่านที่เหมาะสมกับระดับอย่างผม
อืม
ผมไม่ได้ชอบไปเดินถนนข้าวสารอย่างอาจารย์ปีเตอร์การหรอก
อืม
อันนั้นไม่ใช่ตลาดของผม
อืม
ทีนี้พอไปเดินอาจารย์ปีเตอร์ทำ
ผมนึกว่าผมว่าคุณข้ามจากพัดพงมาอยู่ที่สุขุมวิทได้
<laughs>
ปกติผมเห็นที่เดินพัดพง
ต้องพัดพงลูกสาวใช่ป่ะ
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
ทีนี้พอไปเดินสุขุมวิทครับคุณผู้ชมครับผมจะมารายงานว่าเทรนด์ล่าสุดที่เกิดขึ้นคือสปอร์ตมี
อืม
S ด้วยนะครับสปอร์ตแล้วก็บาร์
อะไรเห็นไหมเข้าเรื่องอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ยกทรงสปอร์ต
บาร์
<laughs> สปอร์ตบาร์ของคุณเนี่ย
ใครเข้ามาตีความบาร์เป็นยกทรงกันในจิตใจอาจารย์ปีเตอร์กันนะคุณผู้ชม
<laughs> ไม่ใช่ผมตีความตาม
ลงต่ำหมดเลยอ่ะ
เกียงเนี่ยเกียงเกียงเกียง
สปอร์ตบาร์
อ่า sport bar โอเคบาร์ที่เล่นสปอร์ตหรือเล่นกีฬาเออโอเค
บาร์ผับอ่า คือเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยถ้ามันไม่มีไอตัวติดชึ่งเล่นบอลก็มีที่ชูตบาส
อ่า อ่า
ไม่มีที่ชูตบาสก็มีไอพวกสนุกเกอร์คือมันจะมีกีฬาประมาณอยู่สี่ห้าอย่าง
อืม
แล้วมันทำเป็น sport bar ที่คนเข้าไปเนี่ยต้องดื่มแล้วก็เล่นกีฬาเพราะจะเห็นว่าเทรนด์ของ
อืม
sport bar มาแล้วแต่พอไปสำรวจเนี่ย เป็นตลาดอเมริกันเยอะ
อืม
ถ้าเป็นพวกตลาดอเมริกันชูดบาสเล่นอะไรต่อไม่ได้มันจะถูกผสมกับจริตคนไทยไหม
ผมว่า
จริตอย่างอาจารย์อาจารย์เนี่ย
เป็นไปได้นะเพราะว่าหลังๆเนี่ยนะครับเรื่องการส่งเสริมเรื่องการกีฬาสูง นะครับผมก็เห็นว่า sport bar ที่ไหนมีเตะโกงอะไรเนี่ยคนไทยก็ไปเริ่มอยู่ดีอะเพราะฉะนั้นผมอยู่ที่ว่าไอ้วิธีการกีฬาของเขาที่เขาเลือกเข้าสปอร์ตมากกว่าแต่ว่ามันส่ออะไรบางอย่างที่มันเห็นชัดๆนะ
มันแบ่งคลาสไหมว่ากีฬาแบบนี้จะต้องยกคลาสขึ้นมาหรือว่ากดลงไป
ไม่ ผม มันอาจจะเป็นทางเลือกมากกว่ามั้งเพราะว่าถ้าถามว่าส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาอยู่อันนี้นะมันเป็นปัญหาทั่วกันทั่วโลกเลยว่าวงการดนตรีตอนนี้มันมันเซ็งๆมันเฉาๆลงมาหน่อยเพราะฉะนั้น
อืม
entertainment ที่มาจากดนตรีมาจากมิวสิกวิดีโอหรืออื่นๆเนี่ยมันเริ่มแบบ มันเฝื่อนๆลงมานิดนึง
แสดงว่าแสดงว่า music marketing มันมันพบภาวะที่มันจางๆจืดๆไป
มันอาจจะจาง มันหาอะไรที่เป็นโดดเด่นไม่ได้เพราะฉะนั้นแน่นอนพอคนเข้าไปในบาร์พวกนี้สิ่งที่จะต้องต้องมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันคือมีอะไรที่มันสามารถจะพูดคุยเล่นหรือทำอะไรด้วยกันใช่ไหมครับ
แต่มันจะต้องลิงก์กับความเป็น sport bar ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นวัฒนธรรมหรือกิจกรรมที่มันต้องใช้สมาธิที่มันต้องมีการควบคุมสำรวมมันก็ไม่ work
ประเด็นนะมันอยู่ตรงที่ว่าไอ้ไอ้ไอ้บางทีแล้ว sport bar เนี่ยนะครับมันเข้ากันดีนะ
กับ
เพราะผมยกตัวอย่างเช่นมันจะเป็นการที่อะไรแข่งขันกันโดยเฉพาะระหว่างตัวต่อตัว เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยการที่ตื่นเต้นเกินไปหรือการที่จะซัดกันรุนแรงเกินไปบางทีมีเครื่องดื่มสักนิดหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ความทุเลาในเรื่องความเครียดในความอะไรเนี่ยมันลดลงและทำให้การการไปการเรื่องของการสนุกสนานที่จะเล่นกีฬาตัวนั้น ถึงแม้จะเป็นเวอร์ชันระดับเล็กนะผมไม่มองเรื่องเอ่อเออผมเอาเอาเอากีฬาเต็มขั้นเลยที่อยู่ในบาร์นะครับกีฬาเต็มขั้นที่อยู่ในบาร์ที่เห็นชัดๆคือบิลเลียดหรือสนุกเกอร์
อันนี้อันนี้ชัดเจนว่ามีเป็นส่วนประกอบในตัวในตัวบาร์อยู่แล้ว
นะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นในตัวบิลเลียดหรือสนุกเกอร์เนี่ยคือเป็นเต็มเกมไม่ได้ย่อขนาดเลยนะฮะแล้วก็การใช้ฝีมือกันเต็มที่หรือแม้แต่การการปาเป้าเนี่ยดาร์ทเนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องที่ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ในกรณีกับแบบในกรณีแบบสนุกเกอร์หรือปาเป้าเนี่ยนะมันชัดเลยว่าการเล่น full game เนี่ยมันเกิดขึ้นจริง